สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานลายดอกกุหลาบ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะใช้ ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ เบอร์สอง ความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เมื่อเราได้ริบบิ้นมาแล้วเรา ก็จะ พับริบบิ้น ให้เหลือตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ทำฐานนะคะ เอาด้านที่ยาวไว้ข้างบนนะคะ เอาด้านสั้นลงข้างล่าง ชิ้นที่สองของชิ้นที่หนึ่งค่ะ ชิ้นที่สาม ของชิ้นที่สอง ชิ้นที่สี่ สอด ชิ้นที่หนึ่งแล้วก็ รวบหาง ชิ้นที่สามออกมานะคะ แล้วก็ใส่เหรียญ แล้วก็พับลงมาเลยค่ะ ทั้งสองเส้นเลย สานลงมาตามแนวริบบิ้น ตามภาพเลยนะคะ พอเส้นที่สี่แล้วก็สอด เก็บเลยค่ะ แล้วก็ บีบกด ให้เป็นรอยนะคะ ล็อกเหรียญค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกด้านกลับมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำ เส้นนี้นะคะเพื่อนๆ พลิกไปด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับกลับมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนปลายกลับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าช่องนี้ครับ ปลายเขาจะโผล่มาตรงนี้นะคะ จะออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จะทำแบบเดียวกัน ทั้งสี่เส้นนะคะ เมื่อทำครบสี่เส้นแล้วเราก็จะ มารวบ ริบบิ้นที่เหลือนะคะ นั่นได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอานิ้วโป้งจับไว้นะคะไม่ต้องกดแรงนะคะตรงปลาย เสร็จแล้วเราก็เอา ชิ้นนี้หน้าด้านบนสุดนะคะ หมุนมาแบบนี้นะคะแล้วก็เสียบเข้าไปช่องนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เส้นนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะจับริบบิ้นมาแล้วก็ พลิกกลับมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ ทำเส้นนี้นะคะ พลิกลงมาข้างล่างอย่างนี้นะคะขึ้นข้างบน เสร็จแล้วม้วนไปริบบิ้นมาหาตัวเรานะคะ แล้วก็เสียบ ช่องนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ ใต้ริบบิ้นเส้นนี้นะคะ ทำแบบเดียวกัน ทั้งสี่เส้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัด ริบบิ้นส่วนเกินออกนะคะที่เหลือนี่ออก เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องไนท์น้องหมูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ